ทำไมไม่ถอดเสื้อ
ต้องถอดเสื้อด้วยเหรอ
เออ ปีผมเธอออกเยอะมากเลยอ่ะ
ตัดผมยังไม่เสร็จนะเจขอบมากวนทุกคน
โอ๊ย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 
เออชอบ
โอ๊ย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 บี
พี่บีชอบแกล้งพี่ปอน
โอ๊ยโอ๊ยเจ๊เจ๊
วันนี้นะครับจะไปฉีดวัคซีนก็ไม่รู้เหมือนกันว่า side effect เนี่ยจะเจออะไรบ้างนะครับ
งานนี่ ขนาดนี้
ปวดหัว เวียนหัวตัว ไม่ไหวแล้วอ่ะเวียนหัว อึ
บี
อ้วก อยากอ้วกอ่ะ อ่ะพยุงขึ้นสิครับ
ไหวปะเนี่ย
พยุงขึ้นหน่อย
จะโทรหารถพยาบาล
อย่าเพิ่งสิดูเขาก่อนเขาจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ก็โทรแล้วก็โทรไง แล้วก็ให้รถพยาบาลมา
ก็ดูเขาก่อน อย่าเพิ่งโทรไปสิดูเขาก่อนสิ
แล้วไหวใช่ไหมบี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 
บี ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่หาหมอเนาะ
วันนี้นะครับจะไปฉีดวัคซีนวัคซีนเข็มที่สามแล้วนะครับทุกคนบุคลากรด่านหน้านะครับโชคดีมากๆนะครับที่ได้ฉีดไฟเซอร์ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่า side effect เนี่ยจะเจออะไรบ้างนะครับก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลนะครับที่เป็นศูนย์ฉีดนะครับ โอเคครับทุกคนก็ตอนเช้าวันนี้นะครับก็อานนท์ไปฉีดวัคซีนมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะครับว่าไปฉีดไฟเซอร์เป็นเข็มกระตุ้นเข็มที่สามและก็อาการของอานนท์ ที่เจอคือ ไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนอาการปกติดีมีอาการล่าสุดก็มีอาการแค่ปวดแขนนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าคืนนี้ อาการจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวรอ observe อาการดูอีกสักประมาณยี่สิบชั่วโมงเออแต่ว่าณตอนนี้อาการยังปกติดีเดี๋ยวเราหาเรื่องแกล้งปอนดีกว่านะครับทุกคนเช็คดูนะครับว่าเขาเนี่ยจะเป็นห่วงเรามากแค่ไหนแต่ว่าก่อนไปฉีดคือแบบปอนก็คัดค้านแบบตัวตัวจะแบบเป็นอะไรหรือเปล่าเขาเป็นห่วงนะอย่างเงี้ยมันเข็มที่สามแล้วนะตัวอย่างเงี้ยอานนท์คือแบบขึ้นมาพักผ่อนอยู่ข้างบนก็คือแบบมันก็แอบเพลียๆเหมือนกันนะทุกคนไม่รู้ว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะมีไข้มีอะไรหรือเปล่าอะไร ยัง ไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวซ่อนกล้องนะครับปอนขึ้นมาแล้วนะทุกคน ไม่เป็นไร เพลียๆอะไรไม่รู้อ่ะตัว
ทำไมใส่เสื้อแขนยาวนอนอ่ะ
หนาว ง่วงนอนอ่ะ
กินยาไหม
กินก็กินพาราไปแล้วไงสองเม็ด เทีย
ย่างตักเขา
ลุกขึ้นนั่นแหละเขาอยากนอนพักนิ่งๆก่อน เส้นเลือดสมองแตกไม่รู้เนี่ย
จะอ้วกไหม
เขานอนพักนิ่งๆก่อนครับ
หมายความว่าจะอ้วกออกไหมตอนเนี้ย
ไม่อ้วกไม่ออก
เออ ไหวไหม โอเคไหม
โอเคครับ
ชัวร์นะเนี่ย
อืม
ถ้าไม่ชัวร์จะพาไปหาหมอนะ
ไม่ไปครับ
เมื่อเช้าไม่เห็นเป็นไรเลย
มันไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงไง
อุ้ยทำไมตัวเย็นอ่ะเธอ เออ ทำไมตัวเย็นอ่ะ เมื่อกี้ยังอุ่นอยู่เลย
เหรอ
เออ
รู้ว่าร้อนร้อนหนาวหนาวอ่ะตัว
จะตายปะเนี่ย ฮะ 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 ไม่ตายหรอก ฮะ
อืม
ไป เดี๋ยวเขาพาไปฉี่แล้วก็หลับยาวเลย เลิกกันแล้ว
อ่ะพยุงขึ้นสิครับ
ไหวปะเนี่ย
พยุงขึ้นหน่อย
บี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 
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ๋อ ไม่หาหมอเนาะ
ไม่เป็นไรแล้ว อะไร ไม่เป็นไรแล้วหายแล้วเนี่ยลุกขึ้นไปเดี๋ยวก็หายแล้วเนี่ย นี่ก่อน นี่ก่อนนะเฮ้ย เธอแกล้งเขากี่ครั้งแล้วเขาแกล้งเธอแค่ครั้งเดียวเอง อ๋อ อ๋อ เป็นของเขาจริงไหม
ไฟกระพริบอ่ะ
ไม่หรอ
ก็
ก็เขาถ่ายก็ไง อะไรหรอไปหยิบกล้องมาเลย ไปหยิบกล้อง
One hour later.
เบบีผมยาวแล้วนะ
ยาวมากเลยเหรอ
มาก ก็ไปแหละ เขาเตรียมเก้าอี้ไว้ให้ในห้องน้ำแล้ว
เดี๋ยวรอเจคอบก่อนเนาะเล่นกับเจคอบก่อนโอ้ยเมียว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  เมียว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ๊ขอบควรทุกคน เล็บยาวแล้วนะเนี่ย ไหนช่างตัดผมของเราไปไหนเนี่ย ช่างตัดผมเราเตรียมอุปกรณ์ไม่พร้อม
เอาหัวไปชุบน้ำ
อะไรแบบ
เธอเอาหัวไปชุบน้ำเร็ว
ให้เขาเอาหัวชุบน้ำมาเหรอ
เออ
โอ้โห
พูดมากไม่ตัดให้เด้อ ทำไมไม่ถอดเสื้อ
ต้องถอดเสื้อด้วยเหรอ
เออ
โอ้ยทรงแบบนี้ตลกมากเลยบี พอเลย โอ้ยยังไม่เอากลัว
พีผมเธอออกเยอะมากเลยอ่ะ
ตัดผมยังไม่เสร็จนะเจขอบมากวนทุกคน
อย่าให้ดูหำเลยอ่ะ
อืม
ไม่ให้หำเลยอ่ะ
บีขนเต็มเลยผมเต็มเลยอ่ะ
อืมโอ้ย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 
โอ้ยชอบ
โอ้ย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 บี
พี่สนใจพี่แกล้งพี่ปอนโอ้ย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 แมวข่วนเจ็บจัง
โอ้ยโอ้ยเจ๊เจ๊
พี่แล้วพี่ไม่ ครับผม
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเลยเหรอ
แต่แต่ตรงนี้สั้นลงอะไรเงี้ย
ข้างๆนี่สั้นลงเอาสักขาผม
เออ
ก็ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย